ประเทศไทยให้ความสำคัญต่อการเตรียมความพร้อมของการควบคุมป้องกันโรคเป็นอย่างมาก และเล็งเห็นว่าวัคซีนเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่สำคัญที่ช่วยให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ จึงได้จัดตั้งสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์การมหาชน ที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายเฉพาะขึ้น เพื่อเป็นหน่วยงานกลางที่ไม่แสวงหาผลกำไรเป็นหลัก ทำหน้าที่ประสานงานและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน ในการสนับสนุนงานด้านวัคซีนของประเทศอย่างครบวงจร มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ ภายใต้กำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข การดำเนินการของสถาบันวัคซีนแห่งชาติ เป็นไปตามพระราชบัญญัติความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์และจัดทำร่างนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ สอง ส่งเสริม สนับสนุน หรือดำเนินการให้มีการวิจัย การพัฒนา การผลิต และการกระจายวัคซีนให้มีคุณภาพ และมีปริมาณเพียงพอ สำหรับที่จะใช้ทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ฉุกเฉิน สาม บริหารจัดการเพื่อการบูรณาการและขับเคลื่อนการดำเนินการให้สัมฤทธิ์ผล ตามนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ สี่ สร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีน และประสานงานหรือร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ สถาบันการศึกษา องค์กรระหว่างประเทศ หรือองค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการเกี่ยวกับวัคซีน ห้า เป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการข้อมูลและความรู้เชิงบูรณาการ เพื่อประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบาย เศรษฐกิจ และวิชาการเกี่ยวกับวัคซีน เพื่อให้บริการทางวิชาการ พัฒนาข้อมูลและสร้างองค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านวัคซีน หก ส่งเสริมสนับสนุน หรือดำเนินการให้มีการฝึกอบรม เพื่อการพัฒนาบุคลากรด้านวัคซีนของประเทศ โดยดำเนินการผ่านกลไกและเครื่องมือสำคัญได้แก่ การขับเคลื่อนเชิงนโยบาย การให้ทุนสนับสนุนการดำเนินงาน การสนับสนุนการสร้างเสริมศักยภาพด้านวัคซีนของประเทศ และการสร้างความร่วมมือ สำหรับการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย สถาบันวัคซีนแห่งชาติ มีฐานะเป็นเลขานุการของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติหรือ เอ็น วี ซี ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นรองประธาน โดย เอ็น วี ซี ทำหน้าที่กำหนดนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ และกรอบงบประมาณสำหรับใช้ในการดำเนินการตามนโยบาย และแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ รวมถึงออกระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนงานด้านวัคซีนของประเทศ สำหรับภารกิจสำคัญอีกด้านหนึ่งของสถาบันวัคซีนแห่งชาติ คือการเป็นหน่วยบริหารจัดการทุน หรือ Program Management Unit เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประเทศ ด้านการวิจัยและพัฒนาวัคซีนได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ สถาบันวัคซีนแห่งชาติ สามารถให้ทุนสนับสนุนการวิจัยพัฒนาได้ในทุกระดับความพร้อมของเทคโนโลยี ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ระดับ ครอบคลุมการพัฒนาวัคซีนแบบครบวงจร ทั้งด้านการวิจัย การพัฒนา การผลิต การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านวัคซีน การประกัน การควบคุมคุณภาพ ตลอดจนการกระจายวัคซีนที่เพียงพอและเหมาะสม การให้ทุนสนับสนุนการดำเนินงาน มุ่งเน้นไปที่การสร้างความเข้มแข็งของระบบนิเวศของประเทศ ให้เอื้อต่อการพัฒนาวัคซีน ส่งเสริมการพัฒนาวัคซีนตามแพลตฟอร์ม และให้การสนับสนุนที่ส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่เดิมของภาคีเครือข่าย ทั้งในด้านการเตรียมความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาสมรรถนะของบุคลากร รวมถึงสนับสนุนการสร้างความร่วมมือ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวัคซีนในประเทศ ปัจจุบัน ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนการดำเนินงานด้านวัคซีนอย่างครบวงจรได้แก่ หนึ่ง ศูนย์วิจัยและทดสอบวัคซีนในสัตว์ทดลอง ประเทศไทยมีหน่วยงานให้บริการทดสอบวัคซีนและชีววัตถุในระดับ Proof of Concept มีศูนย์ทดสอบวัคซีนในสัตว์ทดลองในระดับพรีคลินิก ทั้งสัตว์ฟันแทะและสัตว์ไพรเมทที่ได้รับมาตรฐานสากลได้แก่ Triple A L A C International และ โอ อี ซี ดี จี แอล พี ที่สามารถรองรับการทดสอบในระดับ เอ บี เอส แอล หนึ่งถึงสาม ได้ สอง โรงงานผลิตวัคซีนระดับกึ่งอุตสาหกรรมและระดับอุตสาหกรรม ปัจจุบัน ประเทศไทยมีโรงงานผลิตวัคซีนระดับกึ่งอุตสาหกรรมและระดับอุตสาหกรรม ที่สามารถรองรับการพัฒนากระบวนการผลิต รับจ้างผลิต ตั้งแต่ระดับต้นน้ำถึงปลายน้ำ สามารถผลิตได้ทั้ง Drug Substance และ Drug Product ซึ่งรองรับเทคโนโลยีการผลิตในรูปแบบเทคโนโลยี Inactivated Subunit Viral Vector และ Nucleic Acid ซึ่งทุกโรงงานได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตระดับสากล โดยแต่ละโรงงานมีโครงสร้างพื้นฐานในการรองรับเทคโนโลยีสำหรับการผลิตวัคซีนที่แตกต่างกัน ทำให้สามารถรองรับสถานการณ์การระบาดจากโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ได้อย่างครอบคลุม สาม ศูนย์วิจัยทางคลินิก ประเทศไทยมีศูนย์ให้บริการวิจัยทางคลินิกที่มีประสิทธิภาพ และมาตรฐานสากล และมีบุคลากรที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในการทดสอบวัคซีนในมนุษย์ ตั้งแต่ First in Human Trial ถึงการทดสอบในเฟส สาม สี่ หน่วยงานควบคุมกำกับ ประเทศไทยมีระบบควบคุมกำกับคุณภาพวัคซีนที่เข้มแข็ง โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ได้รับการประกาศจากองค์การอนามัยโลก ให้ระบบการกำกับดูแลวัคซีนของไทยอยู่ในระดับที่ สาม ของระบบการจำแนกประเภทในการกำกับดูแลวัคซีนระดับมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก จากทั้งหมด สี่ ระดับ ซึ่งหมายถึงระบบการกำกับดูแลวัคซีนของไทย มีมาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนด มีเสถียรภาพ และมีการบูรณาการการทำงานอย่างเป็นระบบ และยังได้รับรองว่า อย.เป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพด้านระบบควบคุมกำกับดูแลวัคซีน ระดับประเทศ ตามมาตรฐานการเทียบเคียงระดับสากล นอกจากนี้ สถาบันชีววัตถุ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิงแห่งชาติ ยังมีฐานะเป็นหนึ่งใน สิบสอง ห้องปฏิบัติการอ้างอิงขององค์การอนามัยโลก ทำให้มั่นใจได้ว่า วัคซีนที่ผ่านการพิจารณารับรองมาตรฐานจากหน่วยงานควบคุมกำกับของประเทศ มีความปลอดภัย และมีประสิทธิผล นอกจากนี้ยังมีกระบวนการติดตามความปลอดภัยของการใช้วัคซีนที่มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และกรมควบคุมโรค ด้านการสร้างความร่วมมือสำหรับงานด้านวัคซีนนั้น สถาบันวัคซีนแห่งชาติได้สร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายด้านวัคซีน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครอบคลุมงานทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวัคซีน ทั้งด้านการวิจัยพัฒนา การผลิต การควบคุมและประกันคุณภาพ ด้านสวนสัตว์ทดลอง ด้านการศึกษาประสิทธิผลของวัคซีน ด้านการสื่อสารความรู้เกี่ยวกับวัคซีนสู่ประชาชน ด้านการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ตลอดจนความร่วมมือด้านนโยบายระดับภูมิภาคและระดับโลก ในประเด็นความร่วมมือด้านการผลิต การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนจากผู้ผลิตที่มีศักยภาพในต่างประเทศ ให้กับผู้ผลิตวัคซีนในประเทศ ถือเป็นแนวทางสำคัญที่จะผลักดันให้ประเทศไทย สามารถพัฒนาวัคซีนได้รวดเร็วที่สุด ด้วยเหตุนี้ สถาบันวัคซีนแห่งชาติจึงพร้อมเปิดรับการสร้างความร่วมมือใหม่ๆ และพร้อมให้การสนับสนุนการดำเนินงานด้านวัคซีน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกมิติ การเป็นหน่วยงานกลางที่ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ด้านการบริหารจัดการข้อมูลความรู้ และวิชาการด้านวัคซีน เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติให้ความสำคัญ เนื่องจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของข้อมูลข่าวสารด้านวัคซีนจำนวนมาก การเร่งสร้างความรับรู้ด้านวัคซีน จึงเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วน เพราะหากประชาชนมีความรู้พื้นฐานที่ดีพอ จะสามารถลดเหตุการณ์ความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นลงได้ และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางความรู้ให้กับประชาชนในประเทศได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ อีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่จะทำให้ความมั่นคงด้านวัคซีนของประเทศเกิดขึ้นได้ในระยะยาวคือ การสนับสนุนให้เกิดความมั่นคงด้านวัคซีน และการพึ่งพาตนเองในระดับภูมิภาค ซึ่งมุ่งเน้นให้เกิดความครอบคลุมของการได้รับวัคซีนในทุกกลุ่มประชากร เพิ่มการเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพ และมีวัคซีนสำคัญทุกชนิด ใช้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน สถาบันวัคซีนแห่งชาติ ซึ่งเป็นแกนหลักของการผลักดันงาน เอ วี เอส เอส อาร์ ได้สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายด้านวัคซีน จากนานาประเทศ ทั้งจากองค์กรระหว่างประเทศ และประเทศเครือข่ายพันธมิตร เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนงานด้านวัคซีนของภูมิภาคอาเซียน ได้อย่างเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ และผลักดันให้เกิดการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ และแผนปฏิบัติการเพื่อสร้างความมั่นคง และการพึ่งพาตนเองด้านวัคซีนในอาเซียนอย่างเป็นรูปธรรม อาทิ การสร้างฐานข้อมูลด้านวัคซีน และสำรวจโครงสร้างพื้นฐานด้านวัคซีนในอาเซียน การจัดตั้งคลังสำรองวัคซีนอาเซียน และการพัฒนาบุคลากรด้านวัคซีนของภูมิภาค และแม้ว่าการสร้างความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองด้านวัคซีนของประเทศ จะเป็นงานที่ใช้เวลานาน ไม่อาจสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้น และต้องอาศัยการระดมสรรพกำลัง รวมถึงการบูรณาการงานระหว่างทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สถาบันวัคซีนแห่งชาติจะยังคงยืนหยัดและเดินหน้าสนับสนุนการขับเคลื่อนงานด้านวัคซีนของประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยมีวัคซีนใช้อย่างเพียงพอและต่อเนื่อง ทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน ประชาชนกลุ่มเป้าหมายทุกพื้นที่เข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ในการป้องกันโรคอย่างดีที่สุด และเกิดความมั่นคงทางสุขภาพของประเทศได้อย่างยั่งยืน